บทที่15สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการัสัะสัพพันตรายะนิวารณะสม,มัธะสะพระวะโตออาโตสมาสัมพุธทธะพทวติงสมะหาปุริสละคนานุภาเวนะอาศีตยาน,านุพยัยชนะนุภาณะอัถุตระสะตะมังคานุภาเวนะฉัพพัน นะกลางสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารามิตานุภาเวนะทัสสะอุปาละอุปะปารามิตานุภาเวนะทัสสะปาะมัทธะปารามิตานุภาเวนะสีระสะมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจตุราสีติ สหัสธรรมักขันธานุภาเวนะณวะโลกุตตะระธรรมานุภาเวนะอัฏฐานิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐะมาปติยานุภาเวนะฉะระพิญญานุภาเวนะจะตุสัจ,จยานานุภาเวนะทัศภะะยานานุภาเวนะฉับพันยุตยานานุภาเวนะเกเมตตาการุณามุทิตาอุเบขานุภาเวนะสัพพะปติ ปะริตานุภาเวนะละตะนณทะยะสาราน,านุภาเวนะเตยหังสัพพะโลคโศกุปปัทวะทุขะโทมะนัสุอยปายาสาวินัสันตุสัพพะอันตรายาปีวินัสันตุสัพพะสังกัปปาเตยหังสมิชันตุทีธายุตาเตยหังโหตุสัตตะวะ,ะชีเวนะสะัมังคิโกโหตุสัพพะทาอากาะปัพพะตะวะ นะภูมิคังคามหาสะมุทธาอรารักกาเทวตาสะทาตุมเหอนุราขันตุ ภาวตุส anyway, ัพพมังคลังรักขันตุสัพพติตาสัพุทธานุภาวนสัาสติภวันตุตภวันตุสพพะมังคลังขันตสพพติวตาสพธามานุภาวินาสัทธาสติภวันตุติภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพติวตาสัพพสังขานุภาวินาสาสติภวันตุตนักขตายขพุตานางปาปะคะหานิวารนาปริตตสานุภาวินะหันตวติสังอุปทเวนักขตายขพุตานางปาปะคะหะนิวารนาปริตตสานุภาวินะหัน นาคตายะคภูตนาปาปะคะหะนิวารณาปริตตานุภาเวนะหันตวาเตสังอุบัตเทเวบทที่16พัเตกะรัตตะคาถาอาติตังนานาวาคาเมยยานปะติกังเขอะนาคาตาังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาตีตัมปะหินันตังอปปะ ตนจะอนณาคต่างสิ่งใดล่งไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นโยทำมังกตัตถะตัถวิปัสติอสังหิดังอสังกุป,ปังตังวิทานะวิทามะนุครูหยเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนงอนไม่ขัดแขนในธรรมนั้นๆได้ก็บุคคลนั้นจะพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งๆนงให้ปุโปงเถิด อชวากิจจะมาตับปังโกชัญญามาระนางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุง่งนหะิโนสังคะรันเตนะมหาสีเนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัจ,จุราชผู้มีเสมาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอะหรัต,ตะมะตันทิตงังตังเวพเตกะรัต โตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีดแร บทที่17อภินหปัจจจเวคณปาทะชลาธรรมมิชลังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงผลความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมิฉหิพยาทิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมิมรานังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมหามะนาเปหิ นานาภาโววินาภาโวาาโเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้ละคือว่าจะต้องได้พัผพาจากของเราของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมะสกรรมหิกรรมะทายาทากรรมะโยนิกรมะพันธุกรรมะปฏิสารณนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมงกาลิษามิกัญยานาวาปาปะกัางวา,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 าตัสสะ ทายาทาพรวิสามิเราจะทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิบอพินหางปัจจะเวขิดดับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวัน,ท,วนทุกวันเพลินบทที่18พรมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวัมมิสุตังเองกังสมยงังพระขวาสาวัติยังวิหารติเชตวะเน อนาถปินทิกัสะอารามีตตระโขภคะวาพิขูอามันเตสิพิขโวติพระทันเตติเตพิขูภะคะวะภะวัโตปัจจสูงพรภะคะวาเอตตาทโวจะเมตตายาพิคเวเจโตวิมุติยาอาเสวิตายาวิตายาภะหุลิกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสะม,มารัตายะเอกาทะสานิสังสาป,ปาติกังขา กะตะมีเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปัติพุชชติณะปาปะกัางสุสป,ปินางปัสติมนุษานางปิโยโหติอะมนุษานางปิโยโหติเทวตาลขันตินาสะอคิวาวิสังวาสัทธังวากะมะติถุวะตังจิตตังสมาธิยติสุขะวันโนวิปะทีสติอะสัมมุลโห กาลังกะโลติอุตริงอปะติวิชันโตรมะโลกูปะโคโหติเมตายาพิขะเวเจโตวิมุติยาอาเสวิตายาพาวิตายาพาหุรีกตายาญาณิกตายาวัตุกตายาอนุธิตายาปริจิตายาสุสมารัทายาอิมีเอกาทะสานิสังสาปาติกังขา อธิอโนทิโสภลนาเมตตาเจโตมิติอทิโอทิโสภลนาเมตตาเจโตมิติอธิทิสาภลนาเมตตาเจโตมิติกติหากาเรหีอโนทิโสภลนาเมตตาเจโตมิติกติหากาเรหิโอทิโสภลนาเมตตาเจโตมิติกติหากาเรหิทิสาภลนาเมตตาเจโตมิติปัญจหากาเรหิอโนทิโสภลนาเมตตาเจโตมิติสัตหากาเรหิโอทิโสภลนาเมตตาเจโตมิติทัสหากาเรหิทิสาภลนาเมตตาเจโตมิติ กาต่มีหิปัญเจหาการิหิอานุทิโสพลนาเมตตาเจโตวิมติสัพเพสัตตาวิราพยาปชานิฆาสกิรตรนังปริหานันตุสัพเพปานาวิราพยาปชานิฆาสกิรตนังปริหานันตุสัพเพปุตตาวิราพยาปชานิฆาสกิรตรนังปริหานันตุสัพเพปุคลาวิราพยาปชานิฆาสกิตนังปริหานนัตุสััพพเอตภาวะปริยยปปาาาวรนังปริหานันตุติ อิเมหิปัญจหาการิหิอโนทิโสภะนามตตาเจโตเจโตวิมติกะตัมหิสัตหาการิหิอนทิโสภะนามตตาเจโตเจโตวิมติสัพพาอิทยเวลาภยปะชานิคาสกิตัังปริหานันตุสเพปุริสาเวลาภยปะชานิคาสกีตัังปริหานันตุสเพอริยาเวลาภยปะชานิคาสกีตัังปริหานันตุ สัพเพอนาิยาเวลาพยาปชานนคาสกิตนงปิิหานันตุสัพเพเทวาเวลาพยาปชานนคาสกิตนงปิิหานันตุสัพเพมนุษาเวลาพยาปชานิคาสกิตนงปิิหานันตุสัพเพวินิปติกาเวลาพยาปชานนคาสกิตนงปิิหานันตุติอิเมหิตัสสตหาการิหิตอทิโสภลาเมตตาเจโตวิมติ กะตะมิหิทัสสะหกาเลหิทิสาพลนาเมตตาเจโตวิมิติสะเพปุรัติมายาทิสายัสตาเวลาภยาปชานิคาสกิตนุงปิหญาอันโตสะเพปชิมายาทิสายัสตาเวลาภยาปชานิคาสกิตนุงปิหญาอันโตสะเพอุตลายาทิสายัสตาเวลาภยาปชานิคาสกิตตังปิหญาอันโต สัพเพทักกินายะทิสายะสตาเวลาพยาปัชะนิคัสกิตนังปิรหันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาปัชะนิคัสกิตตังปิหรหันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาปัชะนิคัสกิตตังปิหรหันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาปัชะนิคัสกิตตังปิหรหันตุสัพเพทักกินายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาปัชะนิคัสกิตตังปิหรหันตุ สภเเหติที่มาญาทิสายยสตาเวลาพยาปชานิคาสกิตังปิริหานันตุสภุปริมายาทิสายะสตาเวลาพยาปชานิคาสกิตังปิริหานันตุสพปุรัติมาญาทิสายะปนาเวลาพยาปชานิคาสกิตังปิริหานันตุสภปัชมาญาทิสายะปนาเวลาพยาปชานิคาสกิตังปิริหานันตุ สัพเพอุตรายะทิสายยปนาเวลาพยาปชานิคาสกิตตังคุริหานันโตสัพเพทักขินายะทิสายยปนาเวลาพยาปชานิคาสกิตตังคุริหานันโตสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายยปนาเวลาพยาปชานิคาสกิตตังุริหานันโต สัพเพปัจชมายะอนุทิสัยยปนาเวลาพยาปัญญาคสกิตังปริหานันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสัยยปนาเวลาพยาปัญญาคสกิตังปริหานันตุสัพเพทักกินายะอนุทิสัยยปนาเวลาพยาปัญญาคสกิตังปริหานันตุสัพเพเหติมายะทิสัยยปนาเวลาพยาปัญญาคสกิตังปริหานันตุสัพเพอุตตรายะสัพเพอุปริมายะทิสัยยปนาเวลาพยาปัญญาคสกิตังปริหานันตุ สัพเพปุระทิมายะทิสายะาพูตาเวลาพยาปัญานิคาสกิตตังปัญหาลันตุสัพเพปชิมายะทิสายะาพูตาเวลาพยาปัญานิคาสกิตตังปัญหาลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะาพูตาเวลาพยาปัญานิคาสกิตตังปัญหาลันตุสัพเพทักขินายะทิสายะาพูตาเวลาพยาปัญานิคาสกิตตังปัญหาลันตุสัพเพปุระทิมายะอนุทิสายะาพูตาเวลาพยาปัญานิคาสกิตตังปัญหาลันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะาพูตาเวลาพยาปัญานิคาสกิตตังปนิหาลันตุ สภ์อุตตรายานุทิสายาปูตาเวราภยาบัญชานิคาสกิตันุปิหันันตุสภ์ทักขินายานุทิสายาปูตาเวราภยาบัญชานิคาสกิตันุปิหันันตุสภ์เหติมายาทิสายาปูตาเวราภยาบัญชานิคาสกิตันุปิหะนันตุสภ์อุปปริมายาทิสายาปูตาเวราภยาบัญชานิคาสกิตันุปิหะนันตุ สัพเพปูรัทิมายาทิสายยาปุคลาเวลาพยาปัญานิคารสกิตตานุปิภานัลตุสัพเพปชมายาทิสายยาปุคลาเวลาพยาปัญานิคารสกิตตานุปิภานัลตุสัพเพอุตรายาทิสายยาปุคลาเวลาพยาปัญานิคารสกิตตานุปิภานัลตุสัพเพทักคินายาทิสายยาปุคลาเวลาพยาปัญานิคารสกิตตานุปิภานัลตุสัพเพปุรัทิมายาอนุทิสายยาปุคลาเวลาพยาปัญานิคารสกิตตานุปิภานัลตุสัพเพปชมายาอนุทิสายยาปุคลาเวลาพยาปัญานิคารสกิตนนุปหาัตุุสัพพเอตรายอนุทิสายปุคลลาเวน ชาญิคาสกีตันุปิิหานตุสัพเพทักินายานุทิสายยาปุขลาเวลาพยาปชานิคาสกีตันุปิิหานตุสัพเพเหติมายาทิสายยาปุขลาเวลาพยาปชานิคาสกีตันุปิิหานตุสัพเพอุปริมายาทิสายยาปุขลาเวลาพยาปชานิคาสกีตันุปิิหานตุสัพเพปุระทิมายาทิสายยาอัตตภาวะปริยปนาเวลาพยาปชานิคาสกิตันุปิิหานตุสัพเพปตมายาทิสายยาอัตตภาวะปริยปนาเวลาพยาปชานิคาสกิตันปุริหานตุ สัภ์อุตลายะทิสายะอัตตาวะปริยาปนาวิลาภยาปัญชานิฆสกิตันุปริหันันตุสภพทักกินายะทิสายะอัตตาวะปริยาปนาวิลาภยาปัญชานิฆสกิตันุปริหันันตุสัพเบลัทธิมายะอนุทิสายะอัตตาวะปริยาปนาวิลาภยาปัญชานิฆสกิตันุปริหันันตุสัพเพบัิมายะอนุทิสายะอัตตาวะปริยาปนาวิลาภยาปัญชานิฆสกิตันุปริหันันตุสัภ์อุตลายะอนุทิสายะอัตตาวะปริยาปนาวิลาภยาปัญชานิฆสกิตันุปริหันันตุ สภเทฆินายะนุติสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคัสกิตังปิหานตุโตสเพหิธิแมยะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคัสกิตังปิหานตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคัสกิตตังปิหานตุสัพาพปุรัติมายะทิสายะอินทิโยเวลาพยาปชานิคัสกิตตังปิหานตุ สภาปฉิมายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสกิตนุปริหารันตุสภาอุตตรายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสกิตรนุงปริหารันตุสภาทักขินายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสกิตรนุงปริหารันตุ สภาปุริทิมายานุทิสายาอิทโยเวลาพยาปัญญานิขาสกิตรนุปนิหานัตุสภาปชิมาญานุทิสายาอิทโยเวลาพยาปัญญานิขาสกิตรนุปนิหานัตุสภาอุตรายานุทิสายาอิทโยเวลาพยาปัญญานิขาสกิตรนุปนิหานัตุสภาทักินายานุทิสายาอิทโยเวลาพยาปัญญานิขาสกิตรนุปนิหานัตุสภาเหตุทิมายาทิสายาอิทโยเวลาพยาปัญญานิขาสกิตรนุปนิหานัตุสภาอุปริมายาทิสายาอิทโยเวลาพยาปัญญานิขาสกิตรนุปนิหานัตุ สัพเพปุรัติมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปชะนิคัสุขีตานุปิณิหารันตุสัพเพปัชมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปชะนิคัสุขีตานุปิณิหารันตุสัพเพอุตรายยาทิสายาปุริสาเวลาพยาปชะนิคัสุขีตานุปิณิหารันตุ สัพเพทคีนัยยะทิสายะปุริสาเวลาภยปัชานนคาสุขีตนังปุริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาภยปาชานิคัสขีตระนงปุริหานันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาภยปาชานิคาสุขีตระนงปุริหานันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวลาภยปาชานิคาสุขีตระนงปุริหานันตุสัพเพทกินัยยะอนุทิสายะปุริสาเวลาภยปาชานิคัสขีตนังปุริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายยปุริสาเวลาพยาปัญญานิคาสุขีตรนักพิรันตุสัพเพอุปริมายาทิสายยปุริสาเวลาพยาปัชานิคาสุขีตรงหนักพิรันตุสัพเพปุรัติมายาทิสายยอริยาเวลาพยาปัชานิคาสุขีตรนังพิรหันตุสัพเพปชิมายาทิสายยอริยาเวลาพยาปัชานิคาสุขีตระหนักพิรันตุสัพเพอุตรายะทิสายยอริยาเวลาพยาปัชานิคาสุขีตรนังพิรันตุ สพเทกินายันทิสายะอริยาเวลาพยาปัญชานิคาสกิจตนงปริหารันตุสเภบุรติมายัทิอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัญชานิคาสกิจตนงปริหานันตุ สัพเพปจิมายาอนุทิสสายะอริยาเวลาพยัปปจานิคะสจิตตนุปิหานตุสัพเพอุตตลายะอนุทิสสายะอริยาเวลาพยัปปจานิคะสจิตตนุปิหานตุสัพเพทักคินายะอนุทิสสายะอริยาเวลาพยัปปจานิคะสจิตตนุปิหานตุสัพเพหิติมายาทิสายะอริยาเวลาพยัปปจานิคะสจิตตนุปิหานตุสัพเพอุปะริมายาทิสายะอริยาเวลาพยัปปจานิคะสจิตตนุปิหานตุสัพเพปุระธิมายาทิสายะอนริยาเวลาพยัปปจานิคะสจิตตนุปิหานตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยเวลาภยาปะจันนิคะสุกีตานุปะทะหะนตุสัพเพอุตตรายะทิสายะอนาริยเวลาภยาปะจันนิคะสุกีตานุปะทะหะนตุสัพเพทักขิณายะทิสายะอนาริยเวลาภยาปะจันนิคะสุกีตานุปะนิหะนตุสัพเพปูราธิมายะอนุทิสายะอนาริยเวลาภยาปะจันนิคะสุกีตานุปิหะนันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยเวลาภยาปะจันนิคะสุกีตานุปิหะนันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนาริยเวลาภยาปะจันนิคะสุกีตานุปิหะนันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสกิตตังคุนิหานโตสัพเพหิทิมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสกิตตังคุนิหานโตสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสกิตตังคุนิหานโต สัพเพปุร no euh ัติมายะทิสายะเทวาวิราภยาปชานิคาสกิตานุปริหารันโตสัพเพปชิมายะทิสายะเทวาวิราภยาปชานิคาสกิตานุปริหารันโตสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาวิราภยาปชานิคาสกิตานุปริหารันโตสัพเพทักินายะทิสายะเทวาวิราภยาปชานิคาสกิตานุปริหารันโตสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะเทวาวิราภยาปชานิคาสกิตานุปริหารันโตสัพเพปชิมายะอนุทิสายะเทวาวิราภยาปชานิคาสกิตานุปริหารันโต สัพเพอุตลายาอุทิสายาเทวาเวลาพยาปชานิคาสกิตนุพิหารันตุสัพเพทักินายาอุทิสายาเทวาเวลาพยาปชานิคาสกิตนุพิหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปชานิคาสกิตนุพิหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปชานิคาสกิตนุพิหารันตุสัพเพปุรัติมายาทิสายามนุสยวเวลาพยาปชานิคาสกิตนุพิหารันตุสัพเพปชิมายาทิสายามนุสยวเวลาพยาปชานิฆาสกุ สพเอุตรายาทีสายมนุษาวิาพยาประชานิคสกิตนุกุิหานัโตสภเพทขินายาทีสายมนุษาวิราพยาประชานิคสกิตนุกริหานโตสภบุรติมานุที่สายมนุษาวัราพยาปัชานิคสกิตนุกิหานโตสพปชมายานุทีสายมนุษาวิราพยาปัชานิคสกิตนุกริหานโตสภเอุตรายาอนุทีสายมนุษเวิาพยาประชานิคสกิตนุกริหานัโตสภทขินายาอนุทีสายมนุษาวิาพยาปัชานิคสกิตนุกริหานตโตสเหติมายาที สายยามนัสสาเวลาพยาปชานิคาสกิรตังกริหานันตุสัพเพอุปการิมายาทิสายยามนัสสาเวลาพยาปชานิคาสกิรตังกริหานันตุสัพเพปุรัติมายะ

สัพเอุตลายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปัญญาสกิจตรนุภริยาอันตุสัพเอทักินายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปัญญาสกิจตรนุภริยาอันตุสัภเหตุทมายะทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปัญญาสกิจตรนุภริยาอันตุสัพภอุปาลิมายะทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปัญญาสกิจตรนุภริยาอันตุติอิเมเหตัสสหการังเหิสาภาลนามิตาเจโต เโตวิมุติสัพเพสังสัตตานางปีละนางวัชิตาอะปีละนายะอุปปาตังวัชิตาวะอนุปปาตีนะสันตาปังวัชิตาอะสันตาปีนะปะลิยาทานังวัชิตาอะปะลิยาทานีนะวิหิสังวัชิตาอะวิหิสายะสัพเพ สัตตาเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหตุมาทุกขิตตาติมีหิอัตถะหากาลิหิสัเพสัตตาเมตตาญาติเมตตาตังค์ธรรมเจตญยาติติเจโตสัพพะพยาปาทะปาลิยุทธานีนิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโต เจโตวิ <abei> มุตติจติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรรมวิหารภาวนานิจิตาบทที่19เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุขพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกหนตุสภีปีปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมภะตังปุญญาสัมปะทางสภพเทวานุโมทันตุสภะสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัตทายะสีลังละขันตุสัพพาธาภาวนาธิละตาโหตุคัจฉันตุเทวะตาขตาสัพพุทธาพระลปัตตาปจิกตานจะย,ยังพลังอราหันตานาจะติชิ่นละขันธมีสัพพโส สัพพะพุทธาภระตปจิกานันจะยังพลังอรหันตานัจติชินาลขันธมิสัพโสสัพพีพุทธาภระตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจติชินาลขันธมิสัพโสสัพพพุทธาภระตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจติชินาลขันธมิสัพโสสัพพพุทธาภรพตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานจตชินาลขันธมิสัพโส สัพเพุทธาภระปตาปจิกานาจจะยังพลังอรหันตานาจะเตชินาลักขันพันมิสสะพโสสัพเพุทธาภระปตาปจิกานาจจะยังพลังอรหันตานาจะเตชินาลักขันพันมิสสะพโสสัพเพุทธาภระปตาปจิกานาจจะยังพลังอรหันตานาจะเตชินาลักขันพันมิสสะพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงฆ์แห่งการบูชาพะรัตนา์ตายด้วยการสัทยาบสรสวดมนต์พระสุคราบลิและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้พระพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสดายสาธยาบรมและธรรมะเหล่านี้เมื่อ,อนโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเตียนย